สวัสดี ยามสายๆเยอรมันนะคะทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้อากาศที่เยอรมันนะคะณตอนนี้ก็เป็นเวลา ณตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าๆนะคะ เราก็เดินทางมาซักผ้านะคะ มาซักผ้า ชีวิตเมียฝรั่งในเยอรมันหรือในต่างประเทศไม่ได้สบายเหมือนกันทุกคนนะคะ บางคนก็ต้อง ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง บางคนก็ ต้อง ดิ้นรนทุกอย่างไม่ว่าหางานทำหรือว่าไม่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ฉะนั้นน้องๆที่อยู่ประเทศไทยนะคะที่บอกว่า การที่อยู่ประเทศ ต่างประเทศหรือประเทศ ใดๆที่ฝรั่งอยู่ ก็ต้องอยู่สบายฝรั่งก็จะรวยหมดเกือบทุกคนมันก็ไม่มีนะคะฝรั่งจนก็มีฝรั่งบางคนไม่มีรถเลยต้องขี่จักรยานไปทำงานก็มี แล้วอย่าคิดว่าฝรั่งที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง มากมายจะไอ้นี่นะคะ จะต้องขับรถหรูตลอดบางคนนี่เป็นหมอนะขี่จักรยานไปทำงาน เป็นหมอใหญ่ในโรงพยาบาลขี่จักรยานไปทำงาน ก็ฉะนั้นฝรั่งที่เราจะดูกัน ง่ายๆเหมือน เหมือนที่ เหมือนที่ประเทศไทยที่ว่าถ้าเป็นหมอก็ต้องขับรถดีๆเงินเดือนสูงก็ต้องขับรถ ดีตามไปด้วยส่วนเงินเดือนน้อยก็ จะมีรถที่ไม่ได้มียี่ห้อโด่งดังอะไรมากมาย ก็ จะเป็นเหมือนกันหมดแต่นะคะสำหรับ ฝรั่งแล้วมันชีวิตการใช้ชีวิตของฝรั่งมันจะไม่เป็นเช่นนั้น ฝรั่งบางคนนี่ก็จะ คือเขาใช้ชีวิตปกติไม่ค่อยคิดที่ว่าโอ๊ยถ้าเกิดว่าฉันทำงานดีฉันต้องขับรถหรู หรือว่าฉันทำงานดีฉันมีเงินเยอะฉันต้องใช้ของมียี่ห้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเป็นนะฝรั่งอะ บางคนเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่งตัวธรรมดาเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งตัวธรรมดาเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย สวิตเออสวิสสวัสดีที่เข้ามาชม2คนนะคะแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะเห็นแชตได้ ลองแชตกันมาสวัสดีหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเราก็ ไลฟ์โดยที่ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องไลฟ์เลย สวัสดีทุกๆคน อันนี้ก็เจอบรรยากาศเยอรมันเนาะ อันนี้เป็นสี่แยกไฟแดง อ๋อสวัสดี อา มีคนรู้จักเขาอยู่เยอรมันเขาอยู่ทางเมืองบอนหยา Bonn ist ja auch nicht so weit von hier คือไม่ได้ไกลจากที่นี่สักเท่าไรนะคะ คนแถวบอนก็ยังมาเที่ยวที่นี่ค่ะมาเที่ยวในเมืองนี้ ฝรั่งไม่อวดร่ำอวดรวยไม่อวดหรูใช่ไม่อวดเฟอร์นิเจอร์ เขาอวดสุขภาพกันมากกว่าใครแข็งแรงกว่าใช่บางคนนะเป็นเจ้าของบริษัทมีเงินทองมากมายขี่จักรยานอย่างเงี้ยเป็นหมอเราเป็นเจ้าของคลินิกหมอเรารู้จักคนหนึ่งเป็น คลินิกหมอฟันเนาะ น้องรู้ไหมคะคือเจ้าของคลินิกหมอฟันน่ะ ขี่จักรยานรอบเมืองเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าแต่งตัวดีนะถ้าเขาไม่บอกว่าเขาเป็นหมอฟันนี่เราก็ไม่เชื่อนะบางคนก็เรารู้จักบางคนเป็นหมอเขาเรียกหมออะไรอะหมอ หมอสูตินารีแพทย์อย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงหมอสูตินารีแพทย์ น้องเอ๊ยไม่ได้ดูแบบว่าแลสะอาดสะอ้านอะไรเลยเขาปกติมากๆเลยอะ ซึ่งบางคนนะไม่ได้ทำงานดีอะไรเลยทำงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลเป็นแค่คนทำความสะอาดเฉยๆนะแต่งตัวอย่างเลิศขอบอกเวลามานี่ หิ้ว กระเป๋าอย่างหรูมี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ว่าคนที่เขามีชีวิต เงินเดือนเยอะจริงๆเขากลับไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะมันก็สำหรับต่างประเทศมันไม่เหมือนประเทศไทยเนาะมันก็จะแปลกๆแบบนี้แหละเรามาใหม่ๆเราก็งงว่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ยมันมีเงินกันหรือมันไม่มีเงินหรือว่ามันลำบากกันวะหรือยังไงกันแน่วะไอ้ส่วน คนจนนี่แต่งตัวหล่อใส่เสื้อผ้ามียี่ห้อ คือมียี่ห้อนี่ก็เขาไม่ใช่ว่าเขา ซื้อของแพงๆบางทีเขาก็ไปซื้อของลดราคามา บางทีก็ไปซื้อของจะมีช่วง ถ้าหน้าร้อนเขาก็จะมีเสื้อผ้าหน้าหนาวที่ลดเปอร์เซ็นต์บางทีลด50% 70%อะไรประมาณนี้แต่ ถ้า หน้าหนาวเสื้อผ้าหน้าร้อนเขาก็จะลด 70% 50%ส่วนมากบางคนเขาก็จะไปซื้อกันแบบนี้ ฉะนั้นการดูออกว่าอุ๊ยแต่งตัวดีมีระดับมีอะไรถ้าคนรักรถจริงๆเขาก็จะซื้อรถหรูขี่ใช่แต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักรถอะไรเงี้ยเขาเอาความจำเป็นเป็นหลักว่าถ้าบ้านเขาอยู่ในเมืองเขาอยู่ใกล้ๆสถานที่ทำงานอยู่ใกล้ๆ สถานที่ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่นแหละ เขาก็ใช้แบบนั้นเลย เขาก็เดินกันไป คนเยอรมันนี่เดินเก่งมากๆขอโทษ ขอโทษทุกคนเอ๋ยถ้าใครได้มาอยู่เยอรมันนะเตรียมตัวเดินให้ดี ถ้าเกิดได้ผัวยังวัยรุ่นอยู่ยังอายุยังอยู่ในวัยทำงานนะโอ้หนูเตรียมเดินเลยค่ะลูกเตรียมเดิน เพราะว่า พ่อรูปหล่อทั้งหลายนี่โอ้โฮเดินเก่งกันมากๆไปเที่ยวไปไหนนี่เป้ใบหนึ่งน้ำขวดหนึ่งเดินกันเป็นสิบๆกิโลก็เดิน เดินกันจริงๆเดิน เดินอย่างเก่งบอกให้เลยแต่ว่าเราคนไทยเนาะแต่นิดหน่อยก็มอไซค์รับจ้างนิดหน่อยก็แท็กซี่ไกลนิดหนึ่ง3โล5โลนี่เราก็คงไม่เดินแต่ที่นี่เดิน เดิน เดินเอา3โล5โล10โลเดินเดินตลอด เดินตลอด ไม่มีใครเขาไอ้นี่ ก็ไม่บอกเขาอายว่าคุณไม่ดูแลสุขภาพไม่ออกกำลังกายไม่เหมือนคนบ้านเราใช่สมมุติว่าอันนี้เรื่องนี้เรื่องจริงนี่สมมุติว่าคนเยอรมันเขาลาเขาทำงานแล้วเขาลาป่วย อย่าไปถามเขานะว่าคุณป่วยเป็นอะไรเหรออย่างงั้นไม่ได้นะเสียมารยาท เขาไม่ถามกัน ซึ่งเห็นเขาป่วยอย่างเงี้ยเอาเห็นเขา ลาป่วยหรืออะไรเงี้ยเราต้องเออขอให้เธอสุขภาพดีนะแค่นั้นพอไม่ต้องไปถามเขาว่าเธอเป็นอะไรเธอป่วยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนรู้จักเราเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเรารู้จักสนิทสนมกับเขามากเราจะเข้าไปเยี่ยมเขาเนี่ยต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ถ้าไม่ขออนุญาตนี่เป็นการที่เสียมารยาทสุดๆฉะนั้นมันไม่ง่ายเลยกับการที่ใช้ชีวิตที่นี่ ถ้าบ้านเรานะถ้าสมมุติเราป่วยนะเพื่อนฝูงเราไม่ไปเยี่ยมเนี่ยโอ้โฮเพื่อนไม่มีน้ำใจถูกไหมคะแต่ที่นี่ไม่ใช่ ผมป่วยแต่ไม่บอกใครแล้วทำไมไม่บอกใครล่ะคะน้องพงศธรอยู่ที่ไหนล่ะคะ ไม่บอกแม่ไม่บอกแฟนเลยเหรอพงศธร พงศธรเป็นฝรั่งหรือเปล่าคะเนี่ยแล้วพงศธรถึงแบบไม่บอกใครถ้าฝรั่งเขาจะไม่บอกใครนะ ถ้าไม่สนิทจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ ให้มาเยี่ยมเขาหรืออะไรเขา อ๋ออยู่เยอรมันอ๋อใช่ถ้าอยู่เยอรมันหนูจะรู้ว่าพงศธรจะรู้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วคนที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ พี่รู้จักกับ เพื่อนสามีพี่นะแกป่วยหนักถึงขนาดกำลังจะเสียชีวิตนะ พี่ไป จะไปเยี่ยมเขาคือใจเราอยากไปเยี่ยมมากเลยแต่เขาไม่ไอ้นี่นะเขาไม่อนุญาตให้ไปเยี่ยม แล้วตอนหลังเขาเสียชีวิตพี่ก็เลย คุยกับเมียเขาพี่ก็บอกว่าเออฉันขอโทษนะจริงๆฉันอยากไปเยี่ยมเธอมากแต่ผัวฉันห้ามไว้ เพราะว่าผัวฉันบอกว่าจะเสียมารยาท เมียเขาบอกว่าดีแล้วที่เธอไม่มาเพราะว่าเราไม่ต้อนรับใครทั้งสิ้นโอ๊ยตายห่าแล้วกูยังว่าวาสนาแท้วาสนากูแท้ที่กูไม่ไป คือบางทีคนไทยอะเราก็ลืมไง เราก็ลืมว่าเราเนี่ยเคยอยู่ประเทศไทยเราเคยต้องมีน้ำใจกับทุกๆคนหลายๆคนอะไรประมาณเนี้ย เราก็เคยมีน้ำใจกับทุกๆคนเวลาใครไม่สบายใครเจ็บป่วยต้องไปเยี่ยมไปไม่ได้ก็โทรไปก็ยังดีแต่ที่นี่เขาไม่ใช่เขาจะอยู่สงบเงียบๆกับครอบครัวเขา ถ้าเขาอยู่กับสมมุติว่าผู้ชายเขามีเมียเนี่ยเขาก็จะอยู่กับเมียเขาสงบเขาไม่ต้องการให้ใครมาเยี่ยม ใครป่วยเนี่ยใครอะไรนะถามว่าคนเยอรมันรับรู้ไหมคนเยอรมันนี่ก็จะบอกให้นะว่าจริงๆแล้วถ้าใครป่วยมีรถ บ้านเราเรียกอะไรว่ารถหวอนะรถหวอรถหวอมารับ พอรถหวอมารับเสร็จ เพื่อนบ้านนี่จะแอบดูทางหน้าต่างกันให้เต็มเลยแต่จะไม่มีใครเข้ามาถามว่าเธอเป็นอะไรยังไงอาการดีขึ้นไหมหรืออะไรหรือว่ามาถามไม่มีไม่มีแต่แอบดูนะถามว่าอยากรู้อยากเห็นไหมอยากรู้อยากเห็นทุกคนนั่นแหละ ผัวเราเคยป่วยรถโรงพยาบาลมารับนะโอ๊ยเธอเอ๊ยตรงหน้าต่างนี่เหมือนไอ้นี่แหละ เหมือนมีสายตาทุกคู่แอบมองดูแต่ไม่เคยมีใครมาถามเป็นเช่นนั้นจริงๆสำหรับประเทศเยอรมันเนาะ เขาจะเป็นอย่างงี้คือ แล้วก็จะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไรเราอะอยู่ที่นั่นมา20ปี เราอยู่ท้ายซอยสุดเลย เป็นปากซอยเนี่ยเรายังไม่รู้จักใครเลยอะ เขาไม่รู้จักใครไม่มี เขาเรียกอะไรนะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครใดๆทั้งสิ้นเขาอยู่แบบตัวใครตัวมันถ้าเขาไม่ออกไปซื้อของเขาก็ไม่ออกมาข้างนอก เขาไม่ได้เป็นเมืองเปิดเหมือนบ้านเราเนาะ ฉะนั้นคนไทยที่น้องๆคนไทยที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็จะคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านคิดถึงบรรยากาศบ้านเราเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่กันแบบสบายๆไม่ได้เป็นใช้ชีวิตแบบนี้ คราวนี้ผมอาจเสียชีวิตอ้าวเป็นไรคะพงศธรหนูเป็นอะไร หนูป่วยเป็นอะไร แม่อยู่นี่หรือเปล่าพงศธร พงศธรมีแม่อยู่ที่นี่หรือเปล่าส่วนมากคนผู้ชายไทยที่อยู่ที่นี่ส่วนมากจะ เป็นลูกที่ตามแม่มาหรืออะไรอย่างงี้ หนู หนูตามแม่มาอยู่ที่นี่หรือเปล่าพงศธร เป็นอะไร พี่ให้กำลังใจนะหนูอยู่เมืองไหนคะ พงศธรอยู่เมืองไหนคะ อยู่ที่เนี่ยมันก็เงียบเหงาอย่างเงี้ยหนูเวลาเจ็บป่วยมันไม่มีใครมาดูแลเราหรอก ป่วยพี่ป่วยก็ตอนที่พี่ป่วยเป็นโควิดเนาะโดนกักตัวน่ะพี่ก็อยู่แต่ในบ้านไม่มี ใครที่จะมาเยี่ยมมาดูเราแล้วมันก็เยี่ยมใครก็เยี่ยมใครไม่ได้อะเนาะมันก็ไม่มีใครมาเยี่ยมมาดูเราอยู่แล้วแต่ปัญหาของพี่คือว่า เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยจ้องว่าพี่อะจะลงองมาข้างล่างไหมหรือจะเปิดประตูห้องไหมถ้าเปิดปุ๊บเขาก็จะแจ้ง สาธารณสุขเนาะบ้านเราที่นี่เรียกสาธารณสุขไหมพงศธร ไอ้เขาเรียกอะไรนะ Ordnungsamt อะ Ordnungsamt เขามีจดหมายมาเสียบไว้ที่บ้านพี่เลยนะตอนที่เป็นพี่เป็นโควิดอะเขาบอกเลยว่าถ้าพี่ออกจากประตูบ้านหรือประตูห้องนี่ถ้ามีคนแจ้งพี่ต้องจ่าย5,000 ยูโรเออ พี่นี่ตกใจเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่เปิดหน้าต่างชั้นบนดูนะโอ้โฮน้องเอ๋ยข้างล่างนี่นินทาพี่กันกระหน่ำ เออนินทาพี่นะส่วนมากก็คนแก่ทั้งนั้นแหละ ฝรั่งแก่มั่ง โอม่ามั่งโอป้ามั่งประมาณนั้น พงศธรหายไปไหนคะลูกหนูเป็นอะไรหนูบอกมาสิ หนูเงียบทำไม หายไปไหนเสียใจอะไรหรือเปล่า อยู่ที่เนี่ยมันต้องเข้มแข็งฝ่าเราอยู่ประเทศไทยหลายร้อยเท่าพันเท่านะคะลูก ดูหน้าตาแล้วพงศธรยังเด็กอยู่เลย หายไปไหนพงศธรกลับมาก่อน มาบอกป้าก่อนลูกหนูป่วยเป็นอะไรมาบอกป้าก่อน <chuckles> หายไปไหนลูก ใช่ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงมาอยู่เมืองนอกลำบาก มันจะแพ้นู่นแพ้นี่แล้วก็มันอากาศมันหนาวบางทีหนาวไปยันในกระดูกเลยอย่างเงี้ย ชีวิตมันไม่ได้ง่ายๆเหมือนที่เราอยู่ประเทศไทย ไปหาหมอถ้าเราเป็นหวัดธรรมดาไปหาหมอหมอก็ไม่ให้ยา พี่ไปหาพี่ป่วยไม่สบายเป็นไข้หวัดธรรมดาเขาก็ไม่เคยให้ยาอะไรเลยเขาก็บอกเดี๋ยวถ้าเป็นหวัดเดี๋ยวก็จะหายเองอะไรประมาณนี้ นี่คือประเทศเยอรมัน เราต้องรักษาตัวเองเราต้องดูแลตัวเอง ฉะนั้นทุกคนเวลาว่างปุ๊บหรืออากาศดีปุ๊บแดดออกปุ๊บเขาก็จะรีบไปออกกำลังกายกันไปเดินตากแดดกันเอาอะไรนะเอาอากาศสดชื่นอะไรประมาณนี้ พงศธรหนูหายไปไหนคะลูกหนูเป็นอะไร หนูเข้ามาบอกป้าก่อน ป้าเป็นห่วงนะคะเนี่ย หนูอยู่ตรงไหนอยู่หม้องไหนอยู่เมืองอะไรลูก ถ้าอยากให้คนไทยเข้าไปช่วยเหลือพงศธรหนูเข้าไปไอ้นี่เลยนะคะหนูเข้าไปในเพจ ชาวไทยในเยอรมันหรืออะไรก็ได้หนูลงไปเลยถ้าหนูต้องการความช่วยเหลือหนูอยู่ที่ไหนหนูป่วยอยู่ ต้องการความช่วยเหลือจากใครเงี้ยสวัสดีสวัสดีค่ะคุณ AJ6585 สวัสดี ดีใจที่มีคนมาดูดีใจนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ก็พี่มาจากประเทศเยอรมันเนาะ ก็วันนี้มาซักผ้าก็เลยมาไลฟ์สดสวัสดีเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างอากาศประเทศไทยร้อนไหมคะใครอยู่ประเทศไทยเอ่ยแจ้งมาหน่อยร้อนไหม ที่เยอรมันตอนนี้อากาศกำลังดีณขณะนี้ประมาณ24-25องศา ก็ฝรั่งก็จะเห่อแดดกันมาก เห่อแดดกันมาก ใช่ สำหรับคนไทยที่อายุเยอะๆแล้วที่มาอยู่ต่างประเทศนะบางคนปรับตัวไม่ได้ต้องกลับบ้านก็มีบางคนอายุน้อยๆแต่ว่าปรับตัวไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านก็มีเพราะรับไม่ได้ ขอบคุณค่ะที่ชอบเรื่องที่พี่เล่าคือเรื่องที่พี่เล่านี่นะมันเป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยเขาเล่ามาเขาอยากจะบอกพี่ว่าเออเนี่ยพี่อย่างงี้อย่างงี้อย่างงั้นบางเรื่องเนี่ยมันเหมือนถ้าเกิดถ้าพี่ถามพี่บอกให้ฟังตรงบางครั้งบางคำถามเนี่ยมันจะเหมือนเส้นผมบังภูเขาบางคนก็อย่าไปด่าน้องเขาแรงแต่พี่ตอบให้ทุกคนนั่นแหละพี่ไม่โมโหใครไม่ด่าใครหรอกเพราะว่าพี่ก็แก่แล้วเนาะพี่ผ่านโลกมาเยอะแล้วพี่รู้อยู่ ตอนที่พี่อยู่ประเทศไทยพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ก็อยากรู้อยากถามพี่ก็จะถามในสิ่งที่มันไม่เคย ที่พี่ไม่รู้อะบางทีคำถามง่ายๆมันก็เหมือน อะไรนะมันก็เหมือนคำถามปัญญาอ่อนน่ะจริงๆบางครั้งพี่ก็เคยคิดคำถาม ปัญญาอ่อนว่าเอ๊ะทำไมอย่างงั้นทำไมอย่างงี้ซึ่งจริงๆถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรืออยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะว่าอ้าวถามคำถามอย่างงี้ได้ยังไงวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็ ถามว่ามันเป็นคำถามที่เลวร้ายมันไม่เลวร้ายหรอกบางคนเขาไม่รู้จริงๆเราก็อย่าไปโกรธเขาโอ้ประเทศไทยร้อนมากตอนนี้น้ำท่วม เหนือใต้อ๋อข่าวว่าภูเก็ตถล่มทับคนตาย8คนอุ๊ยตายห่าแล้วกู อุ๊ยตายแล้วขอให้คนไทยรอดพ้นปลอดภัยนะคะ โอ้น่ากลัวมากๆเลย พี่ก็ออกมาเล่าเรื่องเมียฝรั่งทั้งหลายที่บางคนน้องๆบางคนที่ไม่ได้เคยมาต่างประเทศเนี่ยเขาก็มาถามพี่ว่าพี่อย่างงั้นน่ะทำไมพี่ ไปอยู่ต่างประเทศพี่ไม่เจอฝรั่งรวยๆเหรอทำไมไม่เอาคนรวยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นไงคะลูกคนรวยเขาก็ไม่เอาเราเราต่อเอางี้นะถ้าพี่พูดตรงๆก็ไม่โกรธกันเนาะบางคนน่ะถามมานี่พี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงหนูก่อนที่เราจะไปเอาคนรวยเราดูหนังหน้าเราก่อนนะลูก เออ ดูสภาพเราก่อนคนรวยเขาจะเอาเราไหม แหม บางคนน่ะเออเขาสวยหุ่นดีเซ็กซี่เป็นที่ต้องการของฝรั่งโอเค มันก็โอเคใช่อยู่แต่อย่างเราเนี่ยบางทีเราไม่ใช่สภาพอย่างนั้น เราจะไปรอหาแต่ฝรั่งรวยๆมันก็คงไม่ใช่ เราก็เอาปรับตัวเองเราทำมาหากินเอาเองดีกว่าไหมอะไรประมาณเนี้ยสำหรับพี่นะ ก็จะดีกว่าไหมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็พี่พยายามจะบอกน้องๆว่าเออ ชอบเอาคอมเมนต์มาแขวนชวนด่าทะเลาะไม่เครียดอ๋อพี่ไม่ด่าใครเลย พี่จะไม่ด่าใครบางคนนะเขียนมาด่า ซ้ำ นะพี่บางเขาจะส่งน้องๆเขาจะส่งข้อความมาทางช่องต่อๆเนาะ เขาก็บางคนเนี่ยเขียนมาด่าพี่ด้วยซ้ำอะพี่ ที่พี่ได้ผัวจนเนี่ยพี่โง่เองหรือเปล่าคะโอ้โฮจะพูดว่าโง่เลยจริงถ้าบอกว่าโง่ก็อาจพี่จะอาจจะโง่กว่าใครๆหลายๆคนมันก็จริงอยู่เพราะพี่ก็คงไม่ใช่ฉลาดปราดเปรื่องไม่พี่ก็ไม่ใช่เทวดาเนาะถ้าพี่บอกว่าพี่ฉลาดกว่าทุกคนหรือว่าใครมาด่าพี่ว่าโง่แล้วพี่ก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คงไม่โมโหหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ใช่นางฟ้า ที่ว่าฉลาดกว่าทุกคนในโลกนี้มันก็ไม่ใช่บางครั้งพี่อาจจะโง่กว่าใครบางคนน้องบางคนที่เขาเขียนมาเออพี่เราโง่เองไหมที่เราไปเอาผัวจนเงี้ยก็ถ้าถามว่าโง่ไหมก็ เรื่องผัวจนรวยพี่อาจจะโง่แต่เรื่องทำงานพี่ก็ บอกได้เลยว่าพี่ก็ไม่แตกต่างจากใครพี่ไม่ พี่ก็หนึ่งเหมือนกันถ้าเรื่องทำงานขยันทำงานเนี่ยพี่ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันฉะนั้นเราเอาความขยันการทำงานการอะไรของเราเนี่ยมาเทียบกันดีกว่าดีกว่าที่จะมาเทียบว่าโอ้มีผัวรวยมีผัวจนทำไมไม่เอาฝรั่งจนทำไมไม่เอาฝรั่งรวยเอาทำไมฝรั่งจนฝรั่งแก่อะไรเงี้ยก็คนแก่คนนี้แหละที่เขาเอาพี่มาลูก พี่ก็ต้องดูแลเขา เออตอนใหม่ๆพี่อยู่กับเขาพี่ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็โดนคนไทยหลอก คนไทยด้วยกันนี่แหละหลอกพี่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วฝรั่งไม่ให้เงิน ไม่ให้เงินเดือนช้าไม่ให้ใช้เดือนละ500-600ยูโรแล้วก็ไม่ส่งเงินกลับบ้านให้เราไม่สร้างบ้านให้เราคือเป็นพวกผู้หญิงโง่เออพี่เคยโดนหลอกแบบนี้นะ ตอนนำมาใหม่ๆพี่ยังใช้เงินไอ้นี่ไม่เป็นเลยพี่ก็ยังว่าอ้าว เอ๊ หรือกูโง่วะ เราก็ไปคุยกับผัวคุยรู้มั่งไม่รู้มั่งอ่านหนังสือแปลแล้วแปลอีก เขาก็เลยอธิบายให้ฟังในฐานะที่เขาก็เป็นคนแก่เนาะเขาก็ ใจเย็นนิดหนึ่งเขาก็อธิบายให้พี่ฟังว่าเออนี่ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง ฉันเงินเดือนเท่านี้จ่ายค่าเช่าบ้านเท่านี้ ค่ากินเท่านี้ค่าประกันเท่านี้ค่าน้ำค่าไฟเท่านี้เดือนหนึ่งอะฉันเหลือเท่านี้ถ้าฉันให้เธอเดือนละ500ส่งบ้านให้เธออีกเธอจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าประกันสุขภาพค่าทุกอย่างเองได้ไหมเอ๊ยไม่ได้เว้ย อ้าวพี่ถึงได้รู้ว่าเออ สรุปแล้วพี่โดนหลอกถ้าเราไปเชื่อคนที่โดนหลอกนะ เราก็จะทะเลาะกับผัวเราทำให้เรามีปัญหาครอบครัวอันเนี้ยพี่ถึงได้แบบว่าอยากจะมาพูดความจริงให้น้องๆฟังน้องๆบางคนก็มาถามพี่ว่า เรื่องนั้นเรื่องนี้พี่ก็จะบอกเลยว่า อันนี้คนโดนจูงหมามานะคะพี่ก็จะเดินพี่ก็จะบอกว่าเออมันไม่ใช่นะคะ พี่ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ อยากให้น้องๆหลายๆคนที่ฟัง เรื่องที่พี่คุยเนี่ยคือให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ว่าเรื่องจริงมันคืออะไรถ้าใครอยากรู้เรื่องจริงหรือปัญหาคือบางทีมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาหรือว่าคำถามปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยที่ใครๆก็คิดว่าเป็นคำถามปัญญาอ่อนคำถามโง่ๆอะไรเงี้ยถามพี่ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าพี่จะโมโหไหมบางคนมาถามพี่ว่าพี่ได้ผัวฝรั่งพี่เป็น น้องโสมาก่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกตรงยังไม่ได้เป็นเออพี่ไม่ได้เป็น ถ้าเป็นเมื่อไหร่จะบอกอะไรอย่างงี้พี่ก็คือถามว่าจะโมโหน้องเขาไหมว่าน้องเขาดูถูกเราไหมคือไม่โมโหนะเพราะว่าจริงๆในความรู้สึกของคนไทยหรือฝรั่งหลายๆคนน่ะการที่เรามาเป็นเมียฝรั่งอะเขาก็คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นมาแต่ถ้าเขาถามเราดีๆเขาคุยดีๆอย่างเงี้ยเขาถามเราดีๆว่าเป็นทำงานอันนั้นมาใช่ไหมถึงได้ผัวฝรั่งเนี่ยเราก็บอกเขาไปตรงๆเราไม่ได้เป็นเราก็บอกเขาไปสิคะว่าเราไม่ได้เป็นเออ ช่องน้องสาวอยู่รถบ้านใน วอชิงตันน้องก็มีทัศนคติบางครั้งน้องก็เอาคอมเมนต์ไม่ดีมาตอบไม่หยาบคายอ๋อพี่ก็ตอบได้ใครเขียนมาไม่ดีเขียนมาด่าพี่มาอะไรบางทีพี่ก็ตอบง่ายๆไม่ถามว่าพี่จะโมโหไหมไม่โมโหหรอกไม่โมโหหรอก ไม่โกรธหรอกเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่รู้เขาอยากรู้พี่นะอายุจะ60แล้วเนาะไอ้ ไอ้ ความเขาเรียกความอะไรนะความอดทนความอะไรมันก็สูงอะพี่ก็เข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนะบางทีเขาไม่เข้าใจ ประสบการณ์เขายังน้อยบางทีเขาก็เข้าใจอะไรผิดๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่เป็นไร อืมแต่ถ้าก็อย่าหยาบคายมากอย่าด่าพ่อล่อแม่เอาอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าถามพี่ว่าเออพี่เป็นคุณโสมาใช่ไหมถึงได้มาเป็นมีผัวฝรั่งอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นเออไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็น พี่ก็บอกยังไม่ได้เป็นจ้ะถ้าเป็นแล้วเมื่อไรแล้วจะบอก แล้วหนูก็อย่าไปพูดอย่างงี้กับใครนะลูกเดี๋ยวเขาได้ยินแล้วเขาจะตบเอาเขาจะด่าเอานะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะไปถามใครว่าเธอฉัน เธอเป็นคุณโสมาไหมถึงได้อย่างเงี้ยถึงได้มาผัวฝรั่งเนี่ย ผัวฝรั่งหนุ่มๆทำไมไม่เอาทำไมเอาแก่ๆแต่ละคนมีปัญหาครอบครัวมาไม่เหมือนกันเราไม่ดูถูกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดนะจริงๆแล้วคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศด้วยกันเนี่ย บางคนก็จะดูถูกกันเองก็มี อันนี้เราถ้าใครเขาเป็นคนที่ดูถูกเพื่อนดูถูกฝูงหรือชอบคุยอวดคุยทับรวยล้นฟ้ามหาศาล ใส่เราเนี่ยเราก็อย่าไปคุยกับเขาเพราะว่า คุยกับเขาไปเขาก็ด่าเราเขาก็นินทาเราอย่างเงี้ยเราก็ถ้าใครเราไม่อยากให้ใครนินทาเราก็อย่าไปคุยกับใคร อย่างพี่เนี่ยพี่ทำช่องของพี่มาพี่ก็อยากจะเล่าเรื่องจริงน้องๆคนไหนมีปัญหาอะไรอยากถามไม่ว่าคำถามนั้นจะ ดีหรือไม่ดีพี่ก็ตอบได้หมดนั่นแหละแต่ว่าบางครั้ง พี่อะ ตอบไปแล้วทำคลิปตอบมาแล้วเนี่ยถ้าคนอื่นเขา พูดไม่ดีใส่อะไรเงี้ยน้องก็อย่าคนถามก็อย่าไปโกรธเขาเพราะว่า คนเรามันก็มีหลายแบบเนาะบางคนก็ เครียดต่อเรื่องอื่นเรื่องปัญหาครอบครัวอยู่แล้วถ้าได้ยินคำถามไม่ดีก็จะโมโหอะไรประมาณนี้แต่สำหรับพี่ก็คือไม่เท่าไรไม่เป็นไรพี่ทนได้ <chuckles> พี่ทนได้สีทนได้ประมาณนั้นพี่ก็แก่แล้วถ้าเด็กๆมันพูดจาไม่ดีใส่อะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องทำใจเนาะเราจะต้องไปมีเรื่องเราจะต้อง แบบว่า บวกกับทุกคนมันก็ไม่ใช่บางทีลบมั่งก็ดี ชีวิตมันจะได้ไม่วุ่นวายไม่สับสนประมาณนั้นเนาะ จิราวัฒน์จิรวัฒน์น้องเป็นผู้ชายเหรอคะ จิรวัฒน์น้องเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเอ่ย ชื่อจิรวัฒน์เหมือนเป็นผู้ชายเลย แต่บางคนชื่อเป็นผู้ชายแต่ตัวเป็นผู้หญิงก็มี อันนี้ก็น้องๆที่อยู่ประเทศไทยก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศไม่ค่อยดีร้อนฝนตกพายุน้ำป่าไหลเนี่ยเท่าที่พี่ดูข่าวพี่ก็ติดตามข่าวประเทศไทยทุกวันเนาะ ก็ดูทุกวัน ก็เห็นอยู่ว่า อากาศไม่ดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะน้องๆคือพี่อะซักผ้าเครื่องปั่นผ้ามันเริ่มปั่นแล้วพี่คงต้องรถสีเหลืองๆนี่คือรถไปรษณีย์เนาะ พี่ก็คงต้องลาไปก่อนวันหลังถ้าพี่มีไอ้นั่นพี่จะมาคุยใหม่นะคะทุกคน